เพลงที่ 6 คุณประภาพรและก็ผมนะครับจะร้องเพลง คลื่นละเมอฝันนะครับพอจบ 6 เพลงนี้แล้วก็จะเป็นรายการลีลาศนะครับใน 3 จังหวะด้วยกันคือจังหวะรำวงบีกินและก็วอสนะครับจังหวะละ 2 เพลงรวม 3 จังหวะก็ 6 เพลงเป็นการร้องโดยวงนะฮะนักร้องของวงเราก็อยากลีลาศรำวงก็เชิญขึ้นหน้าเวทีครับ อย่าลืมเนื้อนะครับอย่าลืมเนื้อเตรียมเนื้อมาด้วย <laughs> เชิญนะครับ
ฮัลโหล ห้ามโห
พี่มาคงคิดถึงรักของเราเหมือนเงาในวาร
แต่
ี
น้องวันชื่นชีวีเฝ้ารอวันที่สุขสันต์
เหมือนปองดอกฟ้า ว่าได้อย่างไรกัน สุดจะหมายไม่เห็นทาง
เหตุใดสิ้นคิดชีวิตยังมี มิควรที่จะท้อใจ
ทนแล้วยอดละไทย
ใครจะมา ขัดขวางสำคัญที่ใจ เธอรักน้องไม่เหินห่าง
ไม่มีลาร้างตราบตาย
สำคัญที่ใจ หากใจ ของเธอซื่อตรง อื่นใด ไม่ประสงค์ใจมั่นคงก็คาลักเกินไป
ที่มีแต่รักให้น้องพอใจ
หัวใจเธอ นวิมา
ที่จนทรัพย์จนหลักฐาน
สวรรค์อยู่ที่สุขใจ
สำคัญที่ใจ
แค่รักน้องไม่เหินห่าง
ไม่มีลารัก
ไม่มีลาร้างตราบตา
ตาย
ย สำคัญที่ใจ หากใจ ของเธอซื่อตรง อื่นใด ไม่ประสงค์ใจมั่นคงก็ค่าล้ำเกินได้
ที่มีแต่รักเธอน้องของใจ
หัวใจเธอแทนวิมา
ที่จนทรัพย์จนหลักฐาน
น สวรรค์อยู่ที่สุขใจ
สำคัญที่ใจ
แค่รักน้องไม่เหินห่างไม่มีลาร้าง
ตาย
พอได้ปะ คราวหน้าจัดคอนเสิร์ตเลย